สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูซันนี่นะคะได้มาเป็นผู้ช่วยอาจารย์บัณฑิตนะคะเป็นช่วย mini coaching ให้กับลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกคนได้ยินเสียงกันไหมเสียงชัดไหมนะแต่ยังไม่มีใครมาดู <laughs> โอเค
วันนี้มาไลฟ์ชิวๆ
วันนี้มาไลฟ์ชิวๆนะคะอยู่ริมแม่น้ำนะคะจะบอกว่าตรงเนี้ยที่ที่ตรงเนี้ยนะเป็นท้องมังกรเลยนะใครอยู่แล้วรวยแล้วปังแน่นอนเดี๋ยวก่อนเกี่ยวกับเรื่องที่จะคุยกันเมื่อไหร่นะ
เกิดไงเกิด
เออเกริ่นก่อนนะคะว่าจุดเนี้ยเป็นที่ที่ดีมากๆค่ะมันเป็นท้องมังกรอย่างที่บอกอยู่ใกล้น้ำมันก็จะค่อนข้างแบบอ่าสบายสบายนะบรรยากาศชิลๆครูซันนี่ก็มาที่นี่หลายครั้งแล้วมาทุกครั้งก็พลังงานดีทุกครั้งค่ะ
ที่นี่คือที่ไหน
ที่นี่ก็คือบัณฑิตยูนิเวิร์สของอาจารย์บัณฑิตนะคะโอเคครูซันนี่นะคะเป็นผู้บริหารระดับสูงของประกันแล้วกันนะเป็นสายงานประกันแล้วกันวันนี้ก็อยากจะมาแชร์นะว่ามันจะมีเคล็ดลับอะไรที่จะทำงานประกันให้ได้เป็นระดับเติบโตเนาะแล้วก็ได้เป็นระดับได้เงินล้านได้เงินหลายล้านได้เงินสิบล้านได้เงินร้อยล้านวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะหลักการจริงๆมันมันต้องเริ่มที่ mindset ของเราก่อนนะการที่เรามาเป็นตัวแทนนะใช่ทุกคนต้องการเงินแหละแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่เราจะต้องมีคือ mindset ต้องถูกต้องเราอ่ะไม่ใช่ว่าจะมาเพื่อเอาเราต้องไปเจอทุกคนหรือลูกค้าหรือเราต้องมองทุกลูกค้าว่าเราคือคนที่เราไปให้สิ่งดีๆกับเขาทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นคำพูดที่แบบว่าสวยหรูให้สิ่งดีๆกับเขาจริงมันคือสิ่งที่จริงค่ะเพราะประกันชีวิตเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญกับทุกคนมันคือการการป้องกันความเสี่ยงให้กับทุกคนนะหลายๆคนก็อาจจะมีประกันอยู่แล้วบางคนก็อาจจะยังไม่มีประกันแต่วันนี้นะคะเราจะมาแชร์ว่าเราเป็นตัวแทนยังไงให้ประสบความสำเร็จเป็นตัวแทนอย่างที่บอกต้องดูต้องเริ่มต้นที่ mindset ที่ถูกต้องต่อให้เราเป็นคนที่เก่งขนาดไหนแล้ว mindset เราไม่ถูกต้องไม่รักษาจรรยาบรรณของตัวแทนได้ดีนะถ้าไม่ทำแบบนั้นอ่ะไม่มีใครเลยที่จะอยู่อาชีพนี้อย่างยั่งยืนบอกตรงๆคนที่เป็นตัวแทนและอยู่ได้ยาวเนี่ยต้องเป็นคนดีและดีมากๆด้วยนะคะเวลาที่เราจะไปหาลูกค้าหลายคนอาจจะเสนอแบบประกันที่ ยังไงดีอะ เราได้ประโยชน์สูงสุดอะซึ่งจริงๆมันไม่ใช่มันต้องเลือกแบบประกันอะไรก็ได้ที่ ลูกค้าได้ประโยชน์สูงสุด ซึ่งจริงๆทุกคนก็น่าจะรู้ข้อนี้อยู่แล้วนะ แต่หลายคนก็อาจจะ หลงลืมไปนะคะว่าเออเรามาทำหน้าที่นี้เพื่ออะไร เพราะฉะนั้นง่ายมากเลยเราจะได้เงินล้านก็ต่อเมื่อ เราช่วยคนให้มากพอ และลูกค้า รายเล็กนะคะจะนำลูกค้ารายใหญ่ให้เรา อันนี้เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าตรรกะหรือสัจธรรมนะแต่ในทางการพลังดึงดูดในทางพลังดึงดูดแล้วอ่ะ อยากจะบอกว่ามันมีเคล็ดลับที่เราสามารถดึงดูดลูกค้าที่มีตังเข้ามาหาเราได้ เราสามารถดึงดูด คนดีๆเข้ามาเป็นทีมงานเราได้ตัวแทนไม่จำเป็นต้องขายอย่างเดียวนะตัวแทนสามารถ ชวนชักชวนคนมาได้เช่นแบบ recruit หรือว่าเขาเรียกว่า recruit นะในศัพท์ของประกันนะคะ เรา เรา <laughs> อยากจะบอกว่า เคล็ดลับที่ว่าที่เป็นเรื่องของพลังดึงดูดเนี่ย มันง่ายมากเลยแล้วมันใช้ได้กับทุกเรื่องเป็นพื้นฐานของทุกเรื่องเลยสวัสดีครับน้องโบ๊ท สวัสดีครับคุณออมตังอ้าวสวัสดีครับติดตามมานานแล้วใช่ไหมครับ ช่วงนี้ดีไหมครับ น้องโบ๊ท เสี่ยโบ๊ทของเรานะคะ เดี๋ยวเคล็ดลับเนี่ยว่าจะบอกเนี่ยยังไม่บอกเลยมัวแต่เดินเดินมาชมบรรยากาศริมน้ำที่บัณฑิตยูนิเวิร์สนะคะ แวบแวบแวบนะอ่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 ะ
หันทางไหน คุณจะหันทางไหน
หันทางนี้อ่า โอ้อยู่ริมแม่น้ำนี่พามาชมวิวกัน เคล็ดลับในการทำงานทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นงานอสังหาหรือว่าเป็นงานประกันชีวิตหรือเป็นงานอะไรก็ตามมันเหมือนกันหมดเลยอย่างแรกนะคะ ถ้าเราจะดึงดูดสิ่งที่ดีอ่ะเราต้องเริ่มที่ความคิดที่ดีก่อนอย่างที่เกริ่นไปในตอนต้นว่า ถ้าถ้าเรามี mindset ที่ถูกต้องอ่ะยังไงก็ดึงดูดสิ่งที่ดีและมันพ้องกับเรื่องของ พลังกฎจักรวาลกฎพลังดึงดูดด้วยว่า ความคิดเราอ่ะจะนำพาสิ่งที่ สิ่งที่ อ่าเรียกว่า ดีๆเข้ามานะคะ สัญญาณสัญญาณเน็ตไม่พอนะคะ โอเค เริ่มต้นที่ความคิดค่ะถ้าความคิดดีเราจะดึงดูดทุกอย่างตามที่เราคิดได้ทั้งหมดเลยดังนั้น อยากให้ทุกคนน่ะเริ่มต้นที่รักษา flow ของเราหรือ vibration หรือง่ายๆค่ะความคิดให้เป็นด้านบวกเสมอถ้าเราเริ่มคิดบวกเสมอ ไม่ว่าเราจะคิดอะไรอ่ะมันจะ มันจะเป็นจริงแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ดี เช่นนะถ้าเราอยากได้ลูกค้าที่เป็นคนรวยเราก็ บอกกับตัวเองทุกวันค่ะว่า ฉันมีลูกค้าที่เป็นคนรวยและลูกค้าแต่ละคน ซื้อกับฉันแบบง่ายๆและ ลูกค้าทุกคนแนะนำลูกค้าดีๆมาให้กับเราเสมอแบบนี้นี่คือสิ่งที่เราต้องคิดเข้าไปค่ะ แล้วทำไงต่อไม่ต้อง action อะไรเลยเหรอ action ตามสิ่งที่จักรวาลส่งมาให้นะคะเช่น เขาส่งคนมาให้เรา โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวถ้าเราส่งคลื่นออกไปอ่ะเดี๋ยวมันจะมาเองนะ แล้วจักรวาลส่ง คนมาให้เรา บางคนส่งมาเราอาจจะขายไม่ได้ไม่ต้องเสียใจค่ะบางคนส่งมาจักรวาลอาจจะส่งมาให้เป็นครูให้กับเราค่ะว่าโอเคถ้าเราเจอแบบนี้เราทำไม่ได้แปลว่าเราอาจจะต้องเพิ่มทักษะในเรื่องนั้นๆหรือว่าเราอาจจะต้องเพิ่ม เพิ่ม อะไรก็ตามที่เรายังขาดอยู่ อย่าคิดว่าจักรวาลจะช่วยคุณได้ทั้งหมดคุณต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยคุณต้องปฏิบัติ ดีปฏิบัติชอบและต้องเรียนรู้ในสายงานของคุณด้วย อย่าคิดว่าจะนั่งนั่งชิวๆแล้วทุกอย่างจะเข้ามาเหมือนราชรถ ใช่มันเข้ามาแบบนั้นแหละแต่ถ้าคุณมือไม่ถึงอ่ะคุณก็จะไม่สามารถดึงสิ่งเหล่านั้นไว้ได้แล้วมันก็จะหลุดลอยไปแต่ไม่ต้องเสียใจนะถ้าเราเคยหลุดลอยไปแล้วอ่ะเราก็แค่คอยคอยเวลาที่เหมาะสมเดี๋ยวมันจะเข้ามาใหม่ค่ะถ้าคุณไม่ได้มีแรงต้านอะไรกับชีวิตเยอะมากอ่ะจักรวาลก็จะส่งโอกาสมาให้เรื่อยๆค่ะรู้ไหมว่าโอกาสอ่ะมันมีอยู่ลอยอยู่ในอากาศเราจะคว้าเมื่อไหร่ก็ได้แล้วแต่ว่าเราอ่ะจะเลือกคว้ามันไหมเปรียบมันก็เหมือนกับเงินเหมือนกันเงินมันก็ลอยอยู่ในอากาศไม่ว่า เราจะทำอะไรอ่ะยังไงเราก็ได้เงินอ่ะถ้าเราไม่รู้สึกว่ามันขาด เช่นถ้าเรารู้สึกว่าโอ้โห สมมติอยากจะไปหาลูกค้านะแบบถ้าฉันขายเคสนี้ไม่ได้แล้วฉันจะต้องอดตายเชื่อไหมยังไงออกไปทำดีลไหนหรือ ไปปิดจ็อบไหนยังไงก็ไม่มีทางสำเร็จ เนี่ยก็คือเคล็ดลับแต่ถ้าคุณไปด้วยความรู้สึก ทำไมถึงบอกว่าตัวแทนต้องเป็นคนดีเพราะว่า เราจะได้เจอ เขาเรียกว่าพอถึงเวลาน่ะเมื่อ vibration ของการที่เราเป็นคนดี มันจะดึงดูดทั้งลูกค้าที่ดีเข้ามาและเมื่อเราไปหาลูกค้าจิตที่ดีลูกค้ารับรู้ได้ค่ะเขาก็รู้ว่าเราอ่ะมีความหวังดีกับเขาจริงๆเขาอาจจะซื้อเพราะเราก็ได้ จริงๆอ่ะอยากบอกเลยว่า แบบประกันอ่ะทุกบริษัทมันคล้ายกันหมดเลยนะ ตัวแทนคือคนสำคัญที่ลูกค้าเลือกซื้อค่ะถ้าเราอ่ะเป็นคนที่ ดีพอศีลเสมอกับลูกค้า เชื่อไหมยังไงก็ได้กับอีกอย่างนะอันนี้ได้เทคนิคมาจากอาจารย์บัณฑิตนะคะอาจารย์บัณฑิตได้มาจากโฮเซ่ซิว่าอีกทีคือให้คิดภาพก่อนที่จะไปพบลูกค้าว่า ตอนเนี้ยอะสมมติว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ถึงเวลานั้นนะแต่อีกสักครึ่งชั่วโมงเราจะต้องไปพบลูกค้าให้จินตนาการภาพที่ลูกค้า ยิ้มแย้มและเซ็นสัญญากับเราอย่าลืมตั้งจิตนิ่งๆและให้อยู่ในคลื่นอัลฟาทีเนี้ยคลื่นอัลฟาคืออะไรเริ่มเริ่มไปลึกแล้วคลื่นอัลฟาคือคลื่นที่เมื่อเรามีจิตที่นิ่งแล้วเรา เหลือบตาตอนหลับตานะมองไปยังตาที่สามอ่ะอยู่ตรงเนี้ยอ่า แล้วเมื่อนั้นนะคะ เราก็จะ เขาเรียกว่ามันจะส่งคลื่นไปกับจักรวาลอ่ะมันเป็นช่องที่เราเนี่ยครูซันนี่จบวิศวะมาครูซันนี่จะไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้นะจริงๆแล้ว อยากจะบอกว่าเรื่องจักรวาลมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์เนาะ จริงๆการที่เราอ่ะเหลือบตาขึ้นไปที่ตรงตาที่สาม มันเหมือน channel ของของตัวเราจะจูนกับ channel ของจักรวาลได้แล้ว มันจะทำให้สิ่งที่เราคิดนะตอนที่อยู่ในอัลฟามันเกิดขึ้นจริงทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นอย่างนั้นเวลาเราอยู่อัลฟาก็คิดสิคะว่าตอนที่จะไปปิดดีลนั้นน่ะลูกค้าซื้อแบบง่ายไปถึงปั๊บลูกค้าเซ็นชื่อเลย อยากจะบอกตัวอย่างนะครูซันนี่เคยมีเคสหนึ่งที่รู้สึกกังวลมากว่าลูกค้าโดนเพิ่มเบี้ยแล้วเขาจะซื้อเขาจะเซ็นตัว เขาจะยอมรับกรมธรรม์เล่มนั้นไหมอ่าแล้วไปอ่ะครั้งที่หนึ่งเราไปด้วยความกังวล ลูกค้าไม่ซื้อค่ะเปลี่ยนใจแต่ว่าเราดึงเวลาค่ะแล้วไปครั้งที่สอง ดึงเวลาในที่นี้เพื่อประโยชน์ของลูกค้านะไม่ได้ดึงเพื่อเรานะอย่าลืมเราดึงเวลาเพราะว่าเรารู้ว่ากรมธรรม์เล่มนี้มันเหมาะกับเขามันเป็นสุขภาพเป็นกรมธรรม์สุขภาพที่ดีมากเราอยากให้ลูกค้าได้สิ่งนั้นค่ะเราเราไปครั้งที่สองกังวลน้อยลงนิดนึง สุดท้ายลูกค้าก็ยังไม่ซื้อค่ะ แต่ครั้งสุดท้ายค่ะนึกภาพแบบโฮเซซิว่าเลยคือ ไปถึงลูกค้าเซ็นง่ายๆเชื่อไหมคะว่าวันนั้นที่ไปอ่ะ ไปถึงปั๊บ ลูกค้าใส่ชุดนอนลงมาชิลมากแล้วถามคำเดียวว่า คุณซันนี่เซ็นตรงไหนโอ้โหนี่คือลูกค้าคนเดียวกันเห็นไหมคะว่าคลื่นของเราที่ส่งออกไปอะ ภาพที่เราคิดภาพที่เรากังวลภาพที่เรากลัว มันจะส่งผลให้กับอนาคตของเราเสมอเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวอย่างเพราะว่าลูกค้าคนเดียวกันทำไมเขาปฏิบัติเหมือนกับที่เราคิดทั้งสามครั้งเลยครั้งแรกคือเราคิดว่าเขาจะไม่เอาครั้งที่สองเราคิดว่าเขา ไม่ก็ยังไม่เอาอยู่ดีแต่ครั้งที่สามเราคิดว่าเขาอะเอาแน่ๆ และลูกค้าก็เอาแน่ๆค่ะทุกวันนี้ลูกค้าก็ได้กรมธรรม์สุขภาพที่เป็นระดับพรีเมียมเลยนะคะระดับ first class เลย นี่ก็คือตัวอย่างของการที่คิดก่อนล่วงหน้า ทีนี้หลายคน โอ้โห บอกว่าการคิดก่อนล่วงหน้ามันสำคัญขนาดเนี้ย ถ้าอย่างนั้นน่ะอยากให้ทุกคนลองกลับไปคิดนะว่าสิ่งลองกลับไปทบทวนความคิดของเราค่ะว่ามันมีจุดไหนไหมที่เป็นความคิด กลางๆหรือเป็นเชิงลบ ถ้าเราอ่ะจะเป็นความคิดกลางๆหรือเชิงลบอ่ะอยากให้ระวังความคิด ตามหลวงพ่อชาเนาะหลวงพ่อชา ก็ยังบอกยังเตือนเลยว่าความคิดของเราอ่ะมันจะไปส่งผลถึงอนาคตของเรา เหมือนกันเลยมันเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราไปสำรวจความคิดแล้วฉันยังมีความคิดลบนี่ความคิดลบในที่ว่าน่ะมันอาจจะไม่ใช่คิดไม่ดีกับคนอื่นนะแต่มันอาจจะเป็นการที่ความคิดลบเช่น ทำไมฉันเหนื่อยจังทำไมฉันต้องสู้ทำไมฉันลำบากจังลูกค้าหายากแบบนี้เรียกว่าความคิดลบนะความคิดที่บวกจะเป็นคนละด้านค่ะ ต่อให้เราเหนื่อยแต่สนุกอ่ะมันสนุกอ่ะโอ้โหยิ่งงานเข้ามาเงินก็เข้ามาดีจังเลยฉันชอบสิ่งนี้มันคือความรู้สึกที่เป็นด้านบวกค่ะ อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าโอ้โหลูกค้าหายากถ้าเราแค่เปลี่ยนความคิดค่ะว่าลูกค้าเข้ามาหนึ่งคน โอ้โหมีลูกค้าเข้ามาตั้งหนึ่งคนวันนี้ฉันได้ลูกค้าหนึ่งคนฉันดีใจมากจักรวาลก็จะส่งลูกค้าเข้ามาค่ะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าโอ้โหลูกค้าหายากมันหายากมากคำพูดแบบนี้ จักรวาลก็จะไม่ให้คุณเจอลูกค้าอีกแปลว่า เงินล้านจะมาจากไหนอะคะมันก็จะไม่มีวันมาถึงแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าจักรวาลส่งมาให้คุณหนึ่งแล้วฉันดีใจอุ๊ยฉันดีใจมากแบบตื่นเต้นมีความสุขมากเลย นั่นแหละ จักรวาลก็จะส่งมาอีกหุยลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าแนะนำลูกค้ามาให้อุ้ยฉันดีนะดีใจ แอคเหมือนว่าได้แล้วอะแบบนั้นอะจะทำให้จักรวาลอะส่งมาให้ตลอดตลอด อย่างเราทำ affiliate ก็เหมือนกันหุยขาย item นี้ติดตะกร้าไว้ได้มาสามสิบบาทโอ้ดีใจจังเลยดีใจ เราอย่าหมิ่นเงินน้อยค่ะเงินเข้ามากี่บาทอะเราดีใจอะ สิ่งเนี้ยจักรวาลก็จะจัดสรร แต่ถ้าเรารู้สึกว่า โอ้โหของก็แพง โอ้โหชีวิตแบบ เงินเนี่ยนะต้องวิ่งหาต้องใช้แรงกายสิบสองชั่วโมงกว่าจะได้เงินขนาดนี้ mindset แบบเนี้ย ห้ามเด็ดขาดเลยนะมันอันตรายมากๆค่ะเพราะว่าคุณจะหลุดจากสิ่งนี้ได้ยากมาก คุณจะหลุดยากมากๆเลยกับสิ่งนี้นะคะ เคล็ดลับอ่ะเงินล้านเห็นไหมจริงๆอ่ะแก้ที่ไหน แก้ที่ตัวเราทั้งนั้นเลยแก้ที่ mindset ตัวเราทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะทำอาชีพไหนก็ตามอ่ะ ตัวเรากำหนดทุกอย่าง แต่จริงๆมันก็มีเคล็ดลับอีกแหละ การที่เราอ่ะจะไปเจอ ลูกค้าที่ซื้อเงินเยอะๆจ่ายจ่ายเบี้ยกับเราเยอะๆอ่ะ กว่าเราจะเจอน่ะ มันต้องมีคนนำพาค่ะเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราขายได้หรือไม่ได้เราต้อง keep connection คนคนนั้นไว้เราอย่าอย่าแบบ ฉันฉันแบบเธอไม่ซื้อฉันฉันตัดเธอเลยแบบนี้อย่านะเพราะว่ามันคือการที่ เราเสียโอกาสมากๆเลยบางครั้งการที่ลูกค้าไม่ได้ซื้อกับเราอ่ะเขาแค่อาจจะไม่ได้พร้อมณตอนนั้น ไม่ใช่ว่าเขาปฏิเสธเรามันคืองานที่เรายังทำไม่เสร็จ แต่ไม่ได้บอกว่าเราควรจะต้องไปตื้อหรืออะไรเขานะมันคือแค่งานที่ทำไม่เสร็จอะถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสที่จะได้ได้เสนอสิ่งดีๆกับเขาก็แค่ทำต่อไปค่ะเราเราอย่ามีอารมณ์กับกับการถูกปฏิเสธหรือว่าเราอย่ามีอารมณ์กับการที่ เราจะต้องแบบ คือคือมันไม่จำเป็นที่อ่ะเหมือนเราอะเวลาที่เราจะไปซื้อของอะเรามีโอกาสเลือกไหมล่ะเราก็มีเราไปดูถ้าเราไปซื้อของชิ้นนึง แล้วคนขายเราไปดูแล้วเราไม่ซื้อแล้วคนขายโกรธอ่ะคุณจะไปร้านนั้นอีกไหมอ่ะคุณก็ไม่ไปแต่ถ้าไปถึงแล้วลูกค้า ตัวเราเนี่ยจะซื้อของชิ้นนั้นอ่ะแล้วแม่ค้าเขาแบบเออแนะนำดีแต่เรายังไม่ได้ชอบของชิ้นนั้นมันไม่ได้ไม่ได้มีสิ่งที่เราชอบอ่ะ แต่ถ้าวันหนึ่งเรานึกว่าอยากจะซื้อของร้านนั้นเราจะไปหาแม่ค้าคนนี้ไหมก็ไปถูกไหม ดังนั้นนะคะง่ายๆเคล็ดลับง่ายๆเลยเป็นคนดีคิดดีปฏิบัติดี
ขอสรุปหนึ่งข้อแบบสั้นๆอืมที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยหนึ่งข้อ
สรุปหนึ่งข้อเหรอคะ สรุปหนึ่งข้อสั้นๆในการทำทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะทำอะไรแล้วจะประสบความสำเร็จ สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือความคิดที่เป็นบวกของคุณ ถ้ามันมีมาก แปลว่าคุณมีโอกาสสำเร็จมาก ถ้าคุณยังคิดบวกไม่ได้ ไปฝึกคิดบวกซะ มีแค่เนี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครเข้ามานะ ใช่สวรรยากระต่ายไหม
แล้วก็ปิด
โอเคค่ะ วันนี้ก็เป็นการไลฟ์ครั้งแรกนะ ก็หวังว่าจะได้สิ่งดีๆไปไปเยอะๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแวะเวียนกันเข้ามาชมค่ะ บ๊ายบาย